ก็สวัสดีครับเพื่อนๆหมดชาวมอเตอร์ไซค์ชาวมอเตอร์ไซค์นะครับไซโคลน ชาวสองล้อนะครับ วันนี้ผม มีแรงผลักดันนะครับ มีแรงผลักดันในการ มาถ่ายมอเตอร์ไซค์ที่ผมใช้จริงๆ ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ มาเล่าให้ฟังนะครับ ตอนนี้สองหมื่น เดี๋ยวนะ ยอด จำนวนกิโลการใช้งาน สองหมื่นสองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลนะครับ เมตร คราวนี้ ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้ที่ผมใช้เนี่ย มันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ผิดหวัง ไม่ ไม่รู้สึกผิดหวังนะ ที่ซื้อมอเตอร์ไซค์เนี่ยคันนี้เนี่ยมาใช้นะครับ ดูสภาพการใช้งานของผม คือผมจะไม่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 ล้างให้สะอาดแล้วค่อยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูไม่นะครับ ผมอยากจะบอกว่าการใช้งานของผมเนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆ คือผมออกจากในเมืองออกจากตัวจังหวัดมาเนี่ยเก้าเดือนละมาอยู่บ้านนะครับ มาอยู่ภูทร ก็ถนน ที่ใช้งานก็มีทั้งอย่างเงี้ยคอนกรีต แล้วก็ ถนนลาดยาง แล้วก็ถนนลูกรังนะครับ ถนนลูกรังเข้าไร่เข้านาขึ้นบนเขาไปไล่ช้างไปผลักดันช้างให้ชาวไร่ชาวสวนนะครับ ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนี่แหละนะครับ เนี่ยผมเอาคันนี้ลุยขึ้นไปนะครับ เพื่อนๆดูนะ ดูสภาพนะการใช้งานของผม สองหมื่นสองหมื่นสองพันสี่ร้อยกว่ากิโลเนี่ย เอ่อ เอ่อที่ที่ที่มันที่มีอาการนะครับ ที่ที่รถต้องซ่อมก็คือ ระบบไฟนะครับ ระบบไฟคือระบบไฟของของของเรือนไม้เนี่ย มันมีปัญหา มันมันกระพริบปรากฏว่า สายสายกาวสายดินสายหรือสายกาวสายกาวมันนะครับ มันมันหลุดมันขาดอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ช่างก็ช่างช่างตามหมู่บ้านนี่แหละ นะครับ ใครที่เป็นช่างมอเตอร์ไซค์เนี่ย maintenance คันนี้ได้เลยไม่ต้องเสียเงินมากนะครับ ผมก็ไม่ได้เข้าศูนย์เหมือนมอเตอร์ไซค์คันคันอื่นทั่วบิ๊กไบค์ทั่วไปนะครับ แล้วรถก็นั่นแหละเออสองหมื่นสองหมื่นสองพันกว่ากิโลเนี่ยก็คือหนึ่งระบบไฟมีปัญหาก็คือสายกาวของเรือนไม้หน้าปัดนะครับ มันช็อต สอง มีอะไรอีกไหม สองสเตอร์เริ่มหมดนะครับ สเตอร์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 หน้าสเตอร์หน้าสเตอร์หลัง นะครับ เริ่มหมด คราวนี้ ผม ก็สั่งไปที่โรงงานนะครับ สั่งไปที่โรงงาน สเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังเนี่ย มันจะซื้อมันจะซื้อของร้านข้างนอกไม่ได้นะครับ เอามีเฉพาะโรงงานก็คือมันเป็นบล็อกของของของมอเตอร์ไซค์ ไซโคลนครับคันนี้เท่านั้นนะครับ แต่โซ่เนี่ย เราสั่งข้างนอกได้นะครับ ผมก็เลยสั่งสเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังจากโรงงานมา เพราะมันใช้กับ งานข้างนอกไม่ได้นะครับ แล้วโซ่ก็จะมาซื้อเอาข้างนอก ปรากฏว่า ผมก็ขอบคุณเนาะขอบคุณทางโรงงานนะครับ คือผมไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็มีแรงให้มีแรงทำให้ผมมีแรงมีพลังในการเล่า เล่าเรื่องมอเตอร์ไซค์คันนี้มาให้เพื่อนๆฟังนะครับ ใครที่อยากจะซื้ออยากจะขี่นะครับ ก็ก็ก็ดูตามที่ผมพูดผมพูดความจริงนะครับ ผมไม่ไม่อวยอันนี้อันไหนดีผมก็ยืนยันว่าดีเนาะ อันไหนไม่ดีผมก็ยืนยันว่าไม่ดี อันที่สามอันที่สามก็คือเนี่ยนะครับยาง ยางเริ่มไปแล้วเพื่อนๆสองหมื่นสองพันกว่าโล เห็นไหมผมต้องเปลี่ยนยางแล้ว อันนี้ยางหลังเนาะ นี่ยางหลัง ยางหน้านะครับ เปลี่ยนมันมันก็ต้องเปลี่ยนคู่กันเนาะเพื่อนๆเนาะ นะครับ การใช้งานสองหมื่น สองพันกว่าโลสี่ร้อยกว่าโล อย่างอื่นเหรอ อย่างอื่นไม่มีปัญหานะครับ เอ่อจากการใช้งาน ของมอเตอร์ไซค์คันนี้คือผมใช้จริงๆนี่แหละใช้มาทำงาน หน้าฝนก็ลุยฝน ฝนตกก็เปียกนี่แหละฮะดูสภาพนะครับ ผมใส่กระโปรงกระเป๋าทุกอย่างเนี่ยฮะ ใช้งานจริงๆนะครับเพราะผมรัก ผมชอบมันคล่องตัวดี คราวนี้การใช้น้ำมันเครื่อง เอ่อน้ำมันเครื่องเนี่ยมันมีสามเกรดใช่ไหมเกรด เอ่อภาษาช่างผมไม่รู้หรอก เกรดเกรดหนืดอย่างดีมากใช่ไหมเกรดปานกลางแล้วก็หนืดน้อยนะครับ มอเตอร์ไซค์คันนี้ ถ้าน้ำมันเครื่องอย่างดีมันหนืดมากนะครับ เราสตาร์ทออกขี่ครั้งแรก ของแต่ละวันนะครับ ต้องให้เครื่องมันร้อนก่อน มันถึงจะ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 พุ่งไปปื๊ดไปเลยนะครับ แต่ถ้าเครื่องยังเย็นอยู่ มันจะบิดไม่ค่อยออก มันจะป๊อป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 มันค่อยๆออกไปนะครับ แต่ถ้าใช้น้ำมัน แต่ถ้าใช้น้ำมัน ระดับกลาง ระดับกลางก็เครื่องจะร้อนมาให้ต้องรอให้เครื่องร้อนมาอีกนิดนึงเนาะ มันก็จะบิดฟืดออกไปเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใช้แบบหนืด หนืดหนืดน้อยที่สุดคือ อย่างอย่าง เกรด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 ต่ำสุดอะของน้ำมันเครื่องอะนะครับ อันนี้คือไม่ต้องรอให้เครื่องร้อนนะครับ คือสตาร์ทปุ๊บแล้วก็ ไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็เลือกใช้เอา จะจะชอบแบบไหนน้ำมันเครื่องแบบไหนนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ใช้ระดับกลางอยู่แบบแบบแบบ แบบปานกลางนะครับ แบบหนืดระดับกลาง ก็ ต้องรอให้เครื่องร้อนมาหน่อยนึง นะครับ ที่เหลืออย่างอื่นน็อตมีสนิมไหม ไม่มีสักตัวนะครับน็อตที่มาจากโรงงานไม่มีสักตัว ยกเว้นน็อตกระจกตัวเนี้ย น็อตกระจกตัวนี้ที่ผมที่ผมซื้อกระจกมาใหม่ เนาะผมเปลี่ยนกระจกตัวเนี้ย เนี่ยเป็นสนิม แต่ที่ติดมากับรถทุกตัวไม่มี ผมเช็คดูแล้วไม่มีสนิมสักตัวเลยนะครับน็อตล้อน็อตอะไรทุกอย่างนะครับ ไม่มีสนิม ดีไหมเพื่อนๆ แล้วก็การใช้งานของผมเนี่ย ก็คือ ขี่ไปเลยลุยไปเลย ผมไม่ได้ไม่ได้คิดเสียดาย เหมือนเหมือนบิ๊กไบค์อยู่ในเมืองบิ๊กไบค์อยู่ในเมืองเขาก็ต้องสะอาดกริบโซ่ก็ต้องขาวสะอาด ซี่ลวดต้องขาวสะอาดล้อยางต้องเงาอะไรเงี้ยเนาะ แต่ ที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆดูเนี่ย ใครที่อยากจะซื้อแล้วก็ใช้มอเตอร์ไซค์คันนี้แบบ แบบไม่เสียดายอย่างผมเนี่ยนะ เนี่ยใช้ไปเลย ซื้อมาเลยเพื่อนๆไม่ผิดหวังครับ การขี่ก็สนุกสนาน พอสมควรก็คือสนุกสนานคำว่าสนุกสนานของผมก็คือมันไม่ใช่แบบตัวตัวสปอร์ตนะครับ มันก็ตัว modern classic เนาะมันก็ค่อยๆไปของมันเรื่อยๆแต่ความเร็วมันก็เรียกมันก็มา แต่มันจะมาช้าหน่อยแค่นั้นเอง ระบบเครื่องยนต์ไม่มีปัญหานะครับ
ล่องจิกห้าจากล่องจิกสี่เปลี่ยน
ต้องจิกห้าครับ
ล่องจิกห้าครับ ก็ไอ้เข้าแจ้งมาสร้างลงปลาข้าวโพดเข้าอ่ะ
ครับลองเทแจ้งแล้วครับ
ลองเขาลองประสานเจ้าหน้าที่ห่างเขต
ลองเท
รักษาพันธุ์สัตว์ป่าเพิ่นมีอะไรจะได้เข้ามาบ่
ครับครับครับกำลังประสานครับ ลองเทแจ้งมาแล้วครับ เอ่ออีกสี่วันเขาจะหักข้าวโพด ระหว่างสี่วันนี่ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เดี๋ยวผมจะลองคุยดูก่อนยังโทรไม่ติดครับ
โอเค
ครับสองแปดครับ อ่ะมาต่อกันนะเพื่อนๆเนาะ มีอะไรอีก มีอะไรอีกไหมที่มันมีปัญหาไม่มีนะ ก็มี อ๋อการการ maintenance เหรอการ maintenance ก็คือ เหมือนเหมือนเราขี่มอเตอร์ไซค์บ้านๆอ่ะเหมือนเราขี่มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์พวกเวฟพวก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ